สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมโรงงานเล็กๆค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนนี้เป็นออฟฟิศค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้รับลูกค้าตรงนี้ละ เพราะว่าออฟฟิศตรงนี้มันแคบไปแล้วค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาในโรงงานนะคะ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดประมาณสามไร่ค่ะ บริเวณที่อยู่ด้านหน้าของรถกระบะที่จอดอยู่นะคะ เป็นสถานที่ผลิตอาหารค่ะ มีทั้งหมดเก้าห้อง แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางค่ะ ก็เดินมาข้างหลังนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสถานที่ผลิตอาหารอาคารที่สองค่ะ อาคารนี้เราสร้างใหม่ เพราะว่าอาคารแรกเนี่ยกำลังการผลิตไม่พอละ แล้วก็เราจะมีสถานที่ประกอบเครื่องบีบน้ำมันด้วยอยู่บริเวณข้างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศที่สองค่ะ เป็นออฟฟิศสไตล์คาเฟ่ที่เราทำไว้สำหรับรับรองลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ ลูกค้าที่มาหาเรานะคะ เราก็จะมีบริการกาแฟสดนะคะ เป็นคนที่ชอบนั่งร้านกาแฟนั่งชอบนั่งคาเฟ่มากๆเลย ก็เลยจัดร้านให้มันเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ แต่เราไม่ได้ขายนะคะ มีหลายๆคนมาบอกว่า เอ้ย เหมือนขายเลย เปล่าค่ะ เราจัดแบบนี้เพราะว่าเราชอบ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ไว้นั่งชิลๆพักผ่อนเวลาเครียดๆค่ะ บริเวณด้านหลังสวนบิ๊กเบิ้มนะคะ เป็นสวนผักค่ะ เนื้อที่ที่เราปลูกผักเนี่ยประมาณสองไร่ เป็นแนวเกษตรอินทรีย์ค่ะ ส่วนบริเวณตรงทางเดินตรงนี้นะคะ เราก็ทำเอาไว้ชมสวนชมดอกไม้ แต่ตอนนี้ดอกไม้วายหมดแล้วค่ะ กำลังจะปลูกล็อตใหม่ ส่วนด้านนี้ที่มีไฟสีสีนะคะ เป็นห้องพักสำหรับพักรับรองลูกค้านะคะ ลูกค้าคนไหนมาไกลๆอย่างเงี้ยมาพักได้ หรือเพื่อนๆอยากมาเที่ยวหามาดูกิจการก็มาพักได้ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เราจะปลูกแคคตัสค่ะ คือแคคตัสเนี่ยเราเพาะไว้ละ เดี๋ยวรอทำตรงนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะเอาแคคตัสมาวางค่ะ เอามาไว้ชมนะคะ เอาไว้ดูเล่น เพราะว่าเราชอบแคคตัสมากๆเลย เอาไว้เป็นที่พักผ่อนเหมือนกันค่ะ ไว้คลายเครียดนะคะ บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะปลูกดอกไม้ แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยค่ะ ถ้ามาจิบกาแฟนี่แบบบรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศเหมาะสำหรับจิบเบาๆค่ะ บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้จะชอบมากเป็นพิเศษเลย บ่อปลาคาร์ฟ คลายเครียดนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยค่ะ เรา เราเป็นคนที่ชอบไฟ ต้องเปิดไฟให้หมดค่ะ ถ้าเปิดไฟแล้วรู้สึกอุ่นใจว่า อืม สว่างละ ตรงนี้เป็นบริเวณข้างในนะคะ เนเจอร์เฮลท์คาเฟ่ ท่านไหนที่สนใจเครื่องบีบน้ำมันสกัดเย็น เครื่องบรรจุซอฟต์เจล เครื่องบรรจุแคปซูลนะคะ หรือสนใจผลิตอาหารเสริมค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือแวะเข้ามานั่งคุยกันได้ที่ออฟฟิศค่ะ สวัสดีค่ะ